หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด เป็นศัตรูสำคัญของข้าวโพด นอกจากนี้มีพืชอาหารมากกว่า 80 ชนิด เช่น ข้าว อ้อย ข้าวฟ่าง พืชตระกูลถั่ว พืชตระกูลแตง และพืชผัก วงจรชีวิตหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด ระยะไข่ 2-3 วัน ระยะหนอน 14-22 วัน ระยะดักแด้ 7-13 วัน และเป็นตัวเต็มวัย มีชีวิตอยู่ 10-21 วัน การเข้าทำลาย หนอนขนาดเล็กจะกัดกินผิวใบ โดยชอบกินพืชส่วนที่อ่อน จึงเข้าไปทำลายในยอดข้าวโพด ทำให้ยอดของข้าวโพดแสดงอาการเหี่ยว ต้นตาย วิธีการป้องกันกำจัด 1. หากพบหนอนขนาดเล็ก ให้เก็บหนอนทำลายทิ้ง 2. ใช้ชีวภัณฑ์ได้แก่เชื้อ BT เมื่อพบการระบาด 3. ตัวเต็มวัยสามารถทำลายโดยใช้กับดักกาวเหนียวสีเหลือง 4. ใช้แมลงตัวห้ำ ได้แก่แมลงหางหนีบ หรือมวลพิฆาต ในการกำจัดหนอนที่โตแล้ว 5. กรณีที่มีการใช้สารเคมี ให้ใช้ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรนะคะ